สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ วันนี้ร้าน APK มารีวิวงานอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นงานจากลูกค้าส่งมานะครับ เป็น รถขุดหุยหน้า 1592 ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาทำอะไร เดี๋ยวผมจะแกะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ โอเค แกะมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาออกมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง test เล่นนะครับ ดูว่า เราจะทำการ modify ยังไงนะครับ ตัวสายตัวนี้หลุดไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลองดูให้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรถแมคโครบังคับ ระบบ servo นะครับ แต่เขาบอกว่าตัวแขนเนี่ยมันเข้าออกได้น้อยนะครับ เขาต้องการส่งมาให้ผมดูเพื่อที่ว่า จะทำยังไงกับมันได้มั่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอารถออกมาก่อน นะครับ ตัวรถก็ประมาณนี้นะครับ ดีไซน์สีสันสวยงามนะครับ รีโมทก็เป็นจอยสติ๊ก สวยนะครับ คล้ายๆของ580 นะครับ ผมไม่แน่ใจมีแบตเตอรี่มาหรือเปล่า ไม่มีแบตเตอรี่ แล้วผมจะเล่นยังไงเนี่ย มีแบตเตอรี่เป็น ตัวนี้เป็น แบต ลิเธียมไอออนนะครับ เป็นแบตลิเธียมไอออน 7.4 โวลต์ เป็นแบต 2 ก้อนแพ็ค นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จให้ 1 ตัว ตัวนี้ต้องบอกก่อนผมไม่ได้ขายนะครับ ต้องติดต่อร้าน ที่เขาขายเลยก็คือร้านมีหลายร้านนะ ผมไม่พูดดีกว่า เพราะว่ามีหลายร้านถ้าพูดไปอาจจะพูดได้ไม่ครบนะครับ ผมไม่พูดดีกว่าลองไปตามหากันดูนะครับ ว่าร้านไหนขายบ้าง แต่ว่า ตัวเนี้ย มีร้านร้านหนึ่งส่งให้ผมนะครับ เพื่อที่จะทำการอัปเกรด ตัว arm นะครับ ก็เดี๋ยวผมลอง test ดูก่อน แล้วก็ลองดูตัว arm ว่ามันจะอัปเกรดยังไงบ้าง เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ตัว body เป็นพลาสติกนะครับ ตัว frame ก็เป็นพลาสติก ตัว track เป็นยาง นะครับ เป็นยางแข็งๆนิดนึงนะครับ ก็น่าจะขาดยากอยู่ บุ้งกี๋เป็นโลหะ นะครับ เป็นโลหะนะครับ น่าจะเหมือนของตัว 580 VC อะครับ น่าจะเป็นบุ้งกี๋ตัวเดียวกัน ตัว กระบอกไฮดรอลิกนะครับ เป็น servo นะครับ ตัวนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย วอลโว่ใช่ไหมครับ น่าจะวอลโว่เนาะ ก็เดี๋ยวผมหาแบตใส่รีโมทก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับ ครับ หลังจากที่ผมเปิดสวิตช์มาเนี่ยนะครับ ก็มีเสียงตืดตืดตืดแล้วก็เครื่องยนต์ทำงานเลยนะครับ สามารถเล่นได้เลย นะครับ เล่นง่ายมาก แล้วก็ control ก็ค่อนข้างดีนะ ผมว่า feeling ในการเล่นดีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกว่ามันช้าสักนิดนึงนะครับ ผมขับครั้งแรกผมยังขับได้เลยครับ นะครับเทดิน ตัวสวิงเอลตัว arm ตัวบุ้งกีเล่นดีหมดเลยครับ อ๋อแต่ว่าตัว arm เนี่ยมันจะตัดอยู่แค่นี้นะครับ arm เข้าสุดตัดแค่นี้ ตัว arm ออก arm ออกได้เยอะอยู่ครับ arm เข้า ตัดตรงนี้ ยกบูม ยกบูมก็ได้สูงอยู่นะครับ บุ้งกีเข้า บุ้งกีเข้าก็ได้เยอะอยู่ครับ บุ้งกีออก ก็โอเคครับบุ้งกีส่วนตัว arm นะครับก็จะมี arm เข้า ที่รู้สึกว่ามันจะเข้าน้อยกว่าเขาหน่อยนะครับถ้ามันได้เข้าอีกนิดนึงก็น่าจะ เล่นดี นะครับ แต่ว่ามันจะช้าๆนิดนึงนะครับ คนที่เล่นรถไฮดรอลิกเนี่ยถ้ามาเจอแบบนี้ก็จะรู้สึกว่ามันช้าไปหน่อย นะครับ เดี๋ยวลองท่ายากดูครับ ลองเล่นท่ายากก่อน โอ้ขับง่ายครับขับง่าย สำหรับคนที่ฝึกเล่นนะครับผมว่ารุ่นนี้โอเคเลย ราคาไม่แพงด้วย คนที่ฝึก control นะครับ ฝึกเพื่อที่จะไปเล่นรถไฮดรอลิกนะครับผมว่ารุ่นนี้ แจ๋วเลย ราคาไม่แรง แต่สวิงเอลรู้สึกมันจะเร็วๆไปนิดนึงนะครับ ก็โอเคผมก็รีวิวให้ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวก็จะทำการ modify ในส่วนนี้นะครับแล้วก็ หลังจาก modify แล้วเดี๋ยวผมมาเทสให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ